เป๊ป กวาร์ดิโอล่ากำลังเผชิญกับบททดสอบที่ยากลำบากที่สุดครั้งหนึ่ง นับตั้งแต่เข้ามาคุมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี 2016 โดยในช่วงไม่กี่เกมมานี้ซิตี้พ่ายแพ้ติดต่อกันถึง 4 นัด ซึ่งนับเป็นสถิติใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในยุคของเขา ความพ่ายแพ้เหล่านี้นำมาซึ่งข้อกังขาและความกังวลเกี่ยวกับเส้นทางความสำเร็จที่เขาวางไว้ ซึ่งกวาร์ดิโอล่าเองก็ยอมรับว่าทีมของเขาอาจต้องทบทวนแนวทาง และปรับปรุงการเล่นในบางจุดเพื่อกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง การเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ในปีนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ดูเหมือนจะยังคงความเป็นทีมที่แข็งแกร่ง และมีการบุกที่รวดเร็ว อย่างไรก็ตาม การขาดนักเตะสำคัญในเกมรับทำให้พวกเขาต้องพบกับความยากลำบากมากขึ้น โดยเฉพาะการขาดผู้เล่นหลักในแนวรับอย่างรูเบน ดิอาส และจอห์น สโตน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการป้องกันประตูได้ดีในฤดูกาลก่อนๆ ซิตี้จึงพ่ายแพ้อย่างไม่คาดคิดหลายเกมติดกัน นอกจากนี้ยังมีนักเตะที่บาดเจ็บเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เช่นแจ็ค กรีลิช เจเรมี่ โดกู โรดรี และออสการ์ บ๊อบ ทำให้เป๊ปจำเป็นต้องใช้นักเตะเยาวชน เช่นจาไมซิมสันพูซี วัยเพียง 19 ปี ลงเล่นเป็นครั้งแรกในพรีเมียร์ลีก ซึ่งส่งผลให้แนวรับของทีมขาดประสบการณ์ในเกมที่มีความกดดันสูง ในเกมล่าสุดที่พบกับไบรตัน ซิตี้ยังคงโชว์ฟอร์มที่ดีในครึ่งแรก และได้ประตูนำจากเออร์ลิง ฮาลันด์ แต่การขาดแนวรับที่สมบูรณ์ ก็ทำให้ทีมเสียประตูในครึ่งหลังจากโจอัล เปโดรและแมตต์ โอไรลีย์ซึ่งเป็นตัวสำรองของไบรตันที่สร้างแรงกดดันอย่างต่อเนื่องทำให้ซิตี้ไม่สามารถรักษาความได้เปรียบได้จนจบเกม ซึ่งนั่นนับเป็นสิ่งที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่ายอมรับว่าเป็นปัญหาหลักที่ทีมต้องเจอในขณะนี้ การพ่ายแพ้ติดต่อกัน 4 นัดของซิตี้ในครั้งนี้เป็นเหมือนสัญญาณเตือนที่เป๊ปเองก็ยอมรับว่าทีมจำเป็นต้องทบทวน และปรับปรุงในบางด้าน เขายอมรับว่าการขาดประสบการณ์ในแนวรับ และการขาดความแข็งแกร่งในการรักษาระดับการเล่นตลอด 90 นาทีทำให้ทีมมักเสียประตูในช่วงท้ายเกม โดยในฤดูกาลนี้ซิตี้พบว่าตนเองอยู่ในจุดที่ต้องรักษาและเสริมสร้างความแข็งแกร่งในเชิงลึกมากขึ้น เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกและเวทียุโรป กวาร์ดิโอล่ามีความเชื่อมั่นว่าช่วงพักเบรกทีมชาติจะเป็นโอกาสดี ในการทำให้ผู้เล่นที่บาดเจ็บหลายคนสามารถกลับมาช่วยทีมได้ ซึ่งเขามองว่าสถานการณ์ในปัจจุบัน เป็นบททดสอบสำคัญสำหรับการนำทีมกลับมาสู่เส้นทางที่ดีที่สุดอีกครั้ง นอกจากนี้ กวาร์ดิโอล่ายังเน้นถึงความสำคัญของการปรับเปลี่ยนแนวทาง และการปรับปรุงทีมอย่างต่อเนื่อง เพราะไม่มีทีมใดที่จะรักษาความเป็นยอดทีมไว้ได้ตลอดไป การปรับตัวและความยืดหยุ่นในการจัดการทีมเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ในสถานการณ์ที่ท้าทายเช่นนี้ ในอนาคตข้างหน้าเป๊ปคงต้องทบทวน และเสริมทีมในเชิงลึกให้มากขึ้น เพื่อให้แน่ใจว่าทีมมีความพร้อมในทุกๆเกม ไม่เพียงแต่ในเรื่องของการเล่น แต่ยังรวมถึงการจัดการนักเตะในด้านสุขภาพและความฟิต เพื่อป้องกันการบาดเจ็บที่อาจส่งผลต่อฟอร์มการเล่นของทีม